สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดลุยสวนหลังบ้านกันครับ ว่าจะตำส้มตำแต่อยากได้ปลาไหลไปกินกับส้มตำครับ แน่ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับนี่ ร่องน้ำ คลองน้ำ สวนทุเรียน ไม่ใช่ครับผม สวนลำไยหลังบ้านครับ นี่น่าจะมีตัวครับ มา เรามาใส่เบ็ดปลาไหลกันครับ เบ็ดที่จะใส่ครับ นี่ ขวดน้ำลอยไว้ แล้วก็มีเหยื่อก็ใช้หัวใจไก่ครับ จ้ะ เราไปใส่กันเลยครับ แหวกแหวกครับผม ให้เป็นร่องน้ำเข้าไป เราจะได้หย่อนเหยื่อเข้าไปได้ นี่ได้ละ ปลาไหลจะชอบอยู่แบบหญ้าเยอะๆ รกๆ แบบนี้ครับ ไม่รู้จะมีตัวเปล่าครับ น้ำเริ่มแห้งละ นี่เราจะใส่แบบนี้ครับ รกๆ หน่อย ปลาไหลชอบอยู่ครับผม แหวกให้เป็นร่องเป็นร่อง แล้วก็จะหย่อนเหยื่อลงไป เกี่ยวหัวใจไก่แบบนี้ครับ แล้วก็หย่อนลงตรงนี้ ให้เหยื่อถึงพื้นครับผม หย่อนลงไปเลยครับ เนี่ย โยนทิ้งแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวปลากินนะ จะลากสายออกจากขวดน้ำครับ เบ็ดมีแค่ห้าหลังครับผม มีแค่ห้าอันเนาะ ยังไม่ได้มัดไว้ค่ะ ใส่คราวที่แล้ว เราต้องตัดสายออก หย่อนลงไปครับ ถึงพื้นแล้วก็โยนไว้แบบนี้ครับ ง่ายๆ เลย เดี๋ยวใส่ให้ดูแค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ใส่ทิ้งไว้ชั่วโมงกว่าๆ ครับ ลองมาดูครับ ยังไม่กินครับผม เดี๋ยวเดินเลาะไปดูครับผม นี่ก็ยังไม่กินครับ โอ้ จะได้ไปปิ้งไหมเนาะ โอ้ นี่ยังครับ อันสุดท้ายครับ อ้าว โอ้ แบบนี้มีลุ้นครับ แบบนี้มีลุ้น นี่ครับ ลุ้นแล้วครับ แบบนี้ ดึงเชือกไปจนสุดเลยครับ ไหนลองดูสิ มีตัวไหม โอ้โหครับ หลุดครับผม นี่น่าจะเป็นปลาช่อนครับ แบบนี้ครับ ครับ ปลาไหลไม่น่าจะพลาดครับ แต่ใส่ทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ ชมกันอีกรอบครับ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ไม่มีเวลาละ เดี๋ยวจะเก็บแล้วได้ไม่ได้ แต่มองไปนู่นน่าจะนะครับ แปลกๆนะครับ ขวดน้ำลอยแปลกๆ เดี๋ยวลองไปดูว่าใช่หรือเปล่านะครับ ไปข้ามไปก่อนนะครับ ต้องไปดีๆ ถ้าสะพานนี่หักนี่เป็นเรื่อง ดูครับ อ๋อ ต้องโดดก่อนครับ เอ้า ปั๊บก็ให้ โอ้ ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ เหมือนมีรอยดึงครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่ครับ โอ้โห พลาดครับ ช่วงน้ำเยอะๆนะครับ ช่วงหน้าฝนน่ะ กินดีมากครับผม ไม่กินเลยครับ เอาอีกแล้วครับ หลังสุดท้าย เมื่อกี้ก็มุดไปอย่างนี้แหละ ไม่อยู่ แล้วรอบนี้ก็มุดอีกรอบนึง เอ้า จะหมานไหม โอ้ อันนี้เป็นไง เหมือนสู้มือครับผม มีตัวครับ นี่ เห็นไหม ดิ้นดุกดิกดุกดิก โอ้ย ตัวสวย จัดว่าสวยเลย ตัวใหญ่ครับผม นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากๆครับ โอ้โห ใหญ่สุดๆ เดี๋ยวดูดีๆก่อนครับ โอ้โห ดูครับนี่ โอ้โห ตัวนี้สวยครับ สวย สวยจริงๆ ตัวนี้ เยี่ยมเลยครับ ได้กับข้าวแล้วครับ สุดๆไปเลยครับ ตัวใหญ่เลย หมายร่องน้ำข้างบ้านครับ สวนหลังบ้าน มีตัวอยู่ครับ โอ้โห นี่ไม่ผิดหวังละ ก็ขอขอบคุณครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม ฝีมือหาปลาไหลก็ใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้เกือบครึ่งโลแล้วครับ ตัวนี้ ใหญ่มากๆ โอ้โห มันมาแล้วครับวันนี้